เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะพบศพของเน็ตไอดอลนะครับถูกยิงเสียชีวิตในห้องพัก ซึ่งที่จุดเกิดเหตุพบศพนักเรียนเตรียมทหารอากาศ พบปืนตกอยู่ในห้องด้วยนะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะโดยสั่งให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ตรวจหาว่ามีคนอื่นเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ค่ะ ในที่เกิดเหตุเป็นคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งบริเวณแยกอโศกเพชรบุรีค่ะตำรวจสน.มักกะสันได้รับแจ้งจากเพื่อนผู้เสียชีวิต คือนางสาวสุพัชชาปรีดาเจริญเน็ตไอดอลและยูทูบเบอร์ว่าไม่สามารถติดต่อนางสาวสุพิชชาได้จึงไปหาที่คอนโดมิเนียมและพบว่าเสียชีวิตในห้องพัก พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยหลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าผู้เสียชีวิตถูกยิงที่บริเวณศีรษะใกล้กันพบศพฝ่ายชายค่ะที่มีร่องรอยถูกยิงที่ศีรษะนอนเสียชีวิตในห้องเดียวกันพร้อมกับพบปืนแมกกาซีนตกอยู่ในห้องและปลอกกระสุนอีก2นัดเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้ตรวจสอบและตรวจหาเขม่าวดินปืนเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นการกระทำของฝ่ายใดหรือมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ หลังจากนั้นค่ะได้ให้ฝ่ายสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุก่อนและหลังเวลาเกิดเหตุเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่ายังมีคนอื่นเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
มูลเหตุจูงใจทุกอย่างที่ตอนนี้เราพยายามจะรวบรวมได้ต้อง ดูจาก นะฮะ ร่องรอยที่ปรากฏ นะครับแล้วในตัวโซเชียลเองหรือว่าในโทรศัพท์เองที่พูดคุยสื่อสารกับใครรวมทั้งคนใกล้ชิดญาตินะ
ส่วนที่ญาติติดใจว่าเป็นมือที่สามทำตรงนี้ตำรวจเราค้นหาในส่วนนี้
เราก็ไม่ได้ทิ้งประเด็นตรงนี้ครับประเด็นตรงนี้ก็เราก็ให้ความสำคัญนะครับเอา หลักฐานการเดินเข้าออก ของอาคารนี้ทั้งหมดย้อนหลังออกไปเอามาไล่ดู
มี
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าจากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นคาดว่าทั้งสองคนเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า1วันนะคะขณะนี้นำศพส่งตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดี